สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ทุกท่าน ผมช่างสรวงศ์สว่าง วันนี้ เราก็จะมาพบกันอีกเช่นเคยกับรีวิวกับเกี่ยวกับรถ Yamaha Spark หนึ่งร้อยสามสิบห้า ไอ ครับ รถคันนี้ก็อยู่กรุงเทพอ่านนนนทบุรีครับขออภัยนนทบุรีรัตนาธิเบศรนะครับ ก็ได้มาให้ช่างสอนได้ทำการอัปเกรดเครื่องยนต์ ให้เป็น อ่า อาร์ สิบห้า ครับโดยใช้เสื้อลูกของ อาร์ สิบห้า นะครับ อันนี้เป็น อ่าเสื้อสูบเก่านะครับ ครับเสื้อสูบเก่าก็ใช้งานมาดีนะครับ ก็มีเสื้อเสื้อลูก อาร์ สิบห้า แล้วก็มีแคมเปลี่ยนแคม อาร์ สิบห้า และเปลี่ยนหัวฉีด Spark ที่อัปเกรดขึ้นมา สำหรับใช้ลูก อาร์ สิบห้า นะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ทำแบบง่ายๆไม่มีอะไรมากนะครับ Spark I ครับพร้อม อ่าทำเสร็จก็ได้ทำการ reset โค้ด ใน อี ซี ยู ให้นะครับแต่ส่วนน้ำมันไม่ต้องเพิ่มเพราะว่าทำการ อัปเกรดหัวฉีดแล้วนะครับ ก็ ดีครับ ก็เนียนดีทำเสร็จแล้วก็ใช้ได้นะครับ ก็ตอนนี้ก็พร้อมใช้นะครับปรับสภาพทั่วไปให้ด้วยครับ ครับเครื่องยนต์ติดแล้วนะครับ คันนี้เป็นรถเดิม ท่อก็เดิม นะครับ รถเดิมท่อเดิมหมดนะครับรถกรุงเทพนะครับ ก็ สีสันก็สวยแล้วครับ สภาพสวยใช้ได้เลยเจ้าของใช้รักษาดีนะครับ ทำล้อเป็นสีทองนะครับ พ่นล้อเป็นสีทอง ครับส่วนอย่างอื่นก็เป็นเดิมๆนะครับแล้วก็มีทำเบาะ ให้ เพื่อความสวยงามนะครับ ตอนนี้ ทำอัปเกรดเสร็จแล้วนะครับ รถหัวฉีดต้องเป็นท่อเดิมนะครับ ท่อเดิมทุกอย่าง นะครับจะได้ใช้ได้ดีท่อโล่งวิ่งไม่ออกรถหัวฉีดนะครับเสียงเครื่องเงียบมากเลยครับ ครับ นี่ครับใช้ได้ดีเงียบกริบ แน่นอน เพราะธรรมดาแล้วรถที่เป็นรุ่นหัวฉีดเครื่องก็จะเงียบกว่ารุ่นคาบู คลัตช์มืออยู่แล้วเพราะว่าตรงคลัตช์แรงเหวี่ยงหรือว่าคลัตช์กำลังเนี่ยจะมีเฟืองไว้บิดเก็บเสียงนะครับ ก็เลยเสียงเครื่องก็จะเงียบกว่านะครับมีแต่เสียงหัวฉีดเท่านั้นที่ทำงานอยู่ดังจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดจะได้ยินเสียง นะครับ ครับก็คงต้องให้เจ้าของไป run-in ก่อนนะครับแล้วค่อยขับเร็ว ครับสำหรับ อ่าคันนี้มีโค้ดติดอยู่ สามสิบแปด สามสิบแปดตัวนะครับก็ทำการลบให้แล้วครับ ก็อาจจะมีเอียงมีอะไรมาบ้างนะครับหรือว่าทำอะไรโดยที่ว่าไม่ได้ถอดแบตเตอรี่ก็จะมีโค้ดติดอยู่ตอนนี้ก็ reset อ่าลบโค้ดให้เรียบร้อยหมดแล้วครับครับ ก็คงจบคลิปวิดีโอสำหรับ Spark หนึ่งร้อยสามสิบห้า ไอ คันนี้เพียงเท่านี้ครับ รถใหม่ๆสวยๆทำเสร็จแล้วก็คุ้มค่าครับใช้ใช้ได้ดีนะครับ ก็อัปเกรดขึ้นมาก็สามารถจะวิ่งได้ดีนะครับ ลืมนะครับท่านผู้ชมติดตามช่างสอน นะครับทาง Facebook และ YouTube จะได้ชมคลิปวิดีโอใหม่ๆตลอดไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับลืมทำรถที่ไหนไม่ถูกใจนึกถึงช่างสอนวงสว่างนะครับ ตอนนี้ก็มีพวกออโต้พวกอะไรเราก็เริ่มทำแล้วนะครับพวก X-Max N-Max อะไรนะครับ ก็ในสาย Yamaha นี่ก็ส่วนมากจะทำเยอะนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับโอกาสหน้าพบกันใหม่โชคดีมีเงินใช้ทุกท่านสวัสดีครับ